ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า พระเยซูเจ้าบอกว่า เมื่อมีคนใช้อยู่ในบ้านเนี่ยเวลานายกลับมา นายก็ขอให้เขาเนี่ย ทำสิ่งต่างๆให้ดีที่สุดแล้ว แล้วก็นายก็ไม่ได้เป็นหนี้เขาเพราะเขาเป็นคนที่ทำงาน แล้วก็ได้เงินค่าจ้าง ได้อะไรไป และพระเยซูเจ้าบอกว่าท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกันคือเราคริสตชนเนี่ย เมื่อท่านได้ทำตามคำสั่งทุกประการแล้วจงพูดว่า ฉันเป็นผู้รับใช้ที่ไร้ประโยชน์เพราะฉันทำตามหน้าที่ที่ต้องทำเท่านั้น ประโยคนี้ทำให้เรารู้สึกขัดกับความรู้สึกของเราว่าโอ้โหทำงานตั้งมากแล้วก็นายก็ไม่ได้เห็นคุณค่าของเราเลยไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เลยเพราะว่าคนที่ทำงานเพราะเป็นหน้าที่เนี่ย ทำด้วยความสุขใจทำด้วยความ บริสุทธิ์ใจเนี่ยพระเป็นเจ้า มีรางวัลให้จะตลอดเวลา เสียดายเหลือเกินที่ ทุกวันนี้ก็มีนายจ้างลูกจ้างเนี่ยก็มีทั่วไปหมด ตั้งแต่ระบบราชการไปจนถึงเอกชนเนี่ย บางทีการทำงานเนี่ยมีแบบลวกๆก็มี มีแบบไม่เอาไหนก็มี ทำงานแบบขอไปทีก็มี ต่อหน้าพระเป็นเจ้านั้นเราเป็นคนงานพี่น้องและเราจะทำแบบลวกๆไม่ได้ เพราะสิ่งที่เราทำไปนั้นเราก็จะได้รับผลของมัน การทำงานนั้นนักบุญเปาโลเองก็บอกว่าจงทำงานเหมือนกับว่าทำงานเพื่อพระเจ้า แล้วก็ รางวัลที่พระองค์ให้นั้นก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐมากดังนั้นก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พวกเรา ได้ขยันหมั่นเพียร ในการที่ จะรับใช้พระองค์ และรับใช้ครอบครัวของเราด้วยน้ำใสใจจริงนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง